สวัสดีค่ะ ที่กำลังเก็บอยู่นี้คือฝักอ่อนของต้อยติ่งนะคะ ฝักของต้อยติ่งจะค่อยๆเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาล เมื่อแก่จัดจะเป็นสีน้ำตาลค่อนข้างดำค่ะ ฝักของต้อยติ่งมีสรรพคุณหลายอย่างนะคะ วันนี้จะขอพูดถึงสรรพคุณของฝักต้อยติ่งดิบที่เกี่ยวกับฝ้าและกระ จากนั้นจะพูดถึงสรรพคุณของฝักต้อยติ่งแก่ ที่เกี่ยวกับแผลที่มีหนองนะคะ ฝักต้อยติ่งดิบ สามารถนำมาโขลกหรือบดให้ละเอียด ผสมน้ำนิดหน่อย แล้วนำไปทาบริเวณที่มีฝ้าและกระ แต่จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ จะสังเกตเห็นว่าฝ้าและกระนั้นจางลงค่ะสำหรับใครที่มีแผลเป็นหนอง แผลพุพอง หรือแม้กระทั่งสิวหัวช้างนะคะ หรือว่าสิวที่อักเสบเป็นหนอง สามารถที่จะนำเมล็ดต้อยติ่งแก่ มาพอกบริเวณแผล เมล็ดของต้อยติ่งจะสามารถดูดน้ำหนองออกจากแผลได้ ทำให้แผลยุบ จากนั้นก็จะค่อยๆแห้งและหายไปค่ะการใช้เมล็ดต้อยติ่งแก่มารักษาแผลที่เป็นหนอง ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ เช่น ใช้รักษาฝี ฝีที่เป็นหนองค่ะ เขาก็จะใช้เม็ดต้อยติ่งนี้พอกตรงหัวหรือตรงยอดของฝีค่ะ ทำให้หนองจากฝีนั้นนะคะ แตกเมื่อน้ำหนองหรือหนองแตกออกมา มันจะทำให้แผลนั้นน่ะหายเร็วค่ะ สรรพคุณของเมล็ดต้อยติ่งนั้นยังมีอีกมากนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมค้นหารายละเอียดเพิ่มเติมจากทางอินเทอร์เน็ตหรือจาก Google ค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ